สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสแหล่งเรียนรู้ที่ทรงคุณค่าแห่งหนึ่งของอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางวิถีชีวิตชนบทอันเรียบง่าย ยังมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเล็กๆ ที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ที่นี่คือ พิพิธภัณฑ์วัดร้องเม็ง ตำบลหนองแหย่ง สถานที่ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงที่เก็บของเก่า หากแต่เป็นแหล่งรวมภูมิปัญญา ความทรงจำ และเรื่องราวของผู้คนล้านนาที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยพระครูโกวิทธรรมโสพล ศรีผ่องโกวิโท เจ้าอาวาสวัดร้องเม็ง ท่านตระหนักดีว่า สิ่งของเครื่องใช้เก่าแก่ที่อยู่ตามบ้านเรือน หากไม่มีใครดูแล วันหนึ่งก็อาจสูญหายไปพร้อมกาลเวลา ด้วยความตั้งใจที่จะรักษารากเหง้าและเรื่องราวของท้องถิ่นให้คงอยู่ พระครูจึงเริ่มเก็บสะสมสิ่งของชิ้นเล็กๆ ที่ผู้คนมอบให้ และของชิ้นแรกที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือ ปิมปั้นดินกี่ หรือแม่พิมพ์ทำอิฐโบราณทำจากไม้สักอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี จากของเพียงชิ้นเดียว ค่อยๆ เพิ่มขึ้นเป็นร้อย เป็นพัน จนกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สมบูรณ์ดังเช่นทุกวันนี้ ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีสิ่งของมากกว่า หกพัน ชิ้น ส่วนใหญ่ได้รับการบริจาคจากชาวบ้านในชุมชน แต่ละชิ้นไม่ใช่เพียงวัตถุ หากแต่เป็นตัวแทนของวิถีชีวิตและความทรงจำที่เล่าขานถึงอดีต เมื่อก้าวเข้ามาภายในอาคารจัดแสดง เราจะพบทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องจักสาน เครื่องมือทำนา และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้สมัยใหม่ในยุคเปลี่ยนผ่าน เช่น วิทยุ พิมพ์ดีด กล้องถ่ายรูป รวมถึงอุปกรณ์การแพทย์พื้นบ้านที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง ทุกสิ่งที่จัดแสดงไม่เพียงแต่ให้เราได้ชม แต่ยังชวนให้เราสัมผัสและเข้าใจวิถีชีวิตของบรรพบุรุษอย่างแท้จริง พิพิธภัณฑ์วัดร้องเม็งจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่เก็บของเก่า แต่เป็นห้องเรียนที่มีชีวิต ที่นี่ทำให้เรามองเห็นความผูกพันระหว่างผู้คนกับสิ่งของ เข้าใจรากเหง้าของสังคมล้านนา และเรียนรู้ว่าคนรุ่นก่อนดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงและภูมิปัญญาอย่างไร นี่คือแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยเชื่อมอดีตเข้ากับปัจจุบัน และส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ได้ภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเอง พิพิธภัณฑ์วัดร้องเม็ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่ สอง ตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที โดยไม่เก็บค่าเข้าชม ใครที่อยากสัมผัสกลิ่นอายของอดีต เรียนรู้เรื่องราวภูมิปัญญาล้านนา และชื่นชมความงดงามของวิถีชีวิตท้องถิ่น ที่นี่คือจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาด พิพิธภัณฑ์วัดร้องเม็ง อดีตที่ยังคงมีชีวิตอยู่ เพื่อเล่าเรื่องราวแก่ปัจจุบันและอนาคต